สินสวงแพทย์แผนไทย แพทย์แผนไทยแบบแพทย์ที่มีใบประกอบโรคศิลปะเวชกรรมนะ ถึงจะเป็นหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทยใช่ไหมอันนี้ก็คือเดี๋ยวนี้เวลาเราพูดกันเนี่ย ต้องดูกันอย่างนี้หมดเลยนะครับ รวมทั้งอเมริกาด้วยนะ ถ้าใครซื้อหนังสือ ของอเมริกาเนี่ยถ้าเกี่ยวกับเภสัชเนี่ยนะครับ สมัยก่อนเขาเขียน บี เอส ซี วงเล็บ in Pharm นะ ก็คือว่า เป็น บัณฑิตนะบัณฑิตปริญญาตรีสาขาเภสัชกรรมนะ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่เอาแล้วนะครับ เขาเป็น อาร์ เอช เลยนะ นะ อาร์ พี เอช เนี่ยแปลว่า Register Pharmacy Pharmacist นะครับ ก็คือเภสัชกร ลงทะเบียนนะของเราก็คือเภสัชกรที่มีใบประกอบโรคศิลปะ อืม ก็แปลว่าอะไร ทุกมหาวิทยาลัยสอนคณะเภสัชได้หมด สอนเป็นเภสัชได้หมด แต่ว่าจบเภสัชแล้วไม่ใช่จะเป็นเภสัชได้นะครับ มันต้องมาสอบเอาใบประกอบโรคศิลป์อีกทีหนึ่งนะ ผมก็เรียกใบประกอบโรคศิลป์สมัยก่อน สมัยนี้เขาเรียกใบ ใบประกอบวิชาชีพแล้วมั้งนะ เนี่ย ต้องมาสอบอีกทีนะ สอบไม่ได้เป็นเภสัชไม่ได้นะครับ มันก็เลยเนี่ย ต่อไปเขาคงแบบเป็นแบบฝรั่ง คือ คุณอาจจะเป็น บี เอส ซี in Pharm นะ หรือ Doctor Pharmacy เดี๋ยวนี้เขาหลักสูตร หก ปี อาจจะเป็น Doctor Pharmacy เนี่ย แต่ว่าถ้าไม่มีใบประกอบโรคศิลป์ เขาไม่มีใบประกอบอาชีพ คุณก็ไม่สามารถไปหยิบยาให้คนไข้ได้ คุณไม่สามารถไป คุมโรงงานที่จะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมผลิตยาแผนปัจจุบันได้ นะ เนี่ยเหมือนกันเลย แต่แผน แผนไทย แผนแผนไทย คุณจะต้องไปเรียนสามปี แล้วคุณก็มาต้องมาสอบ สอบใบประกอบโรคศิลป์ ถ้าคุณไม่มีใบประกอบโรคศิลป์ คุณประกอบอาชีพเวชกรรมแผนไทยไม่ได้นะ ถ้าคุณทำปุ๊บ ก็เป็นเขาเรียกว่าหมอที่ไม่มีใบประกอบโรคศิลปะตามกฎหมาย เนี่ยพูดยาวๆ แต่ถ้าก็เรียกว่าเถื่อนไง มันไม่มีใบ อนุญาตก็ต้องเถื่อนทั้งอย่าง แต่ว่าเรื่องนี้มันไอ้นั่นใจกันก็เอาว่า ก็คือ ถ้าไปทำอย่างนั้นน่ะเขาก็มาจับได้ เห็นไหม แต่ทีนี้ ก็เวลาจะ สอบมันก็ต้องมีภูมิความรู้หน่อย เขาก็สอบ กันอย่างหนักหน่วงหนักหน่วงพอสมควร เรามีเวลาอีกสักสิบนาทีนะ ถ้าจะโทรมาถามอีกสักคนหนึ่งก็ยังพอได้นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเล่าเรื่องว่า เวลาเรา เป็นโรคแห่งความเสื่อม ทำสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟมาหลายหลายปีจน มะเร็งมันไม่ได้มาก้ำกลาย แล้วพอมาถึงวันหนึ่ง เกิดเบื่อเกิดแล้วก็ไม่ทราบแหละเลิกทำการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ แล้วก็จะไปหาสมุนไพรอะไรมาทดแทน แล้วก็จะมาถามผม อันนี้ขอประทานอภัยเลยนะบางตัวผมไม่รู้จัก ไม่ใช่ว่าผมโกรธว่าท่านไม่ทำดีท็อก สวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟไม่ใช่นะครับ การทำไม่ทำมันเป็นสิทธิของท่าน ท่านเป็นหมอของตัวเองอ่ะท่านรู้เองอ่ะว่ามันต้องทำหรือไม่ทำแล้วเสร็จแล้วในบางตัวเนี่ยแบบทุเรียนเทศถามมาเนี่ย ผมยังไม่ได้ศึกษาผมจะไม่รู้แล้วก็จะตอบให้ไม่ได้แต่ว่า ก็ไม่ไม่ไม่ใช่ตัดรอนอ่ะ อาศัยที่เป็น เภสัชแล้วก็มีเพื่อนนะ เพื่อนผมนี่ เก่งมากนะเรื่องยา เรื่องพฤกษศาสตร์นะ ผมก็ไปถามให้ตอนนี้หมดแค่นี้เดี๋ยวพบกับเด็กชายไคญี่ปุ่นวรคำผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทยสวัสดีครับ